สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ คลิปนี้ผมพามาดูหน้างานที่จังหวัดนครปฐมนะครับ อยู่ที่อำเภอ บางเลนพื้นที่ขนาด 4 ไร่ หลังจากคลิปที่แล้วที่เราได้เคยลงไปนะครับ EP แรกเรากำลังไล่ทำการขุดบ่อนะครับ ตอนนี้เราขุดบ่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไล่ทำการตกแต่งนะครับ ตัวของคันล้อม ตัวของโคก ตัวของเกาะกลางน้ำเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับพื้นที่แปลงนี้มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวลองมารับชมกันดูนะครับ เริ่มกันที่ตัวของบ่อน้ำก่อนนะครับ บ่อน้ำลูกนี้ที่เราขุดไปนะครับ มีขนาดอยู่ที่ประมาณ 1 ไร่ 1 งานนะครับ ความลึกของบ่ออยู่ที่ประมาณ3เมตร50ถึง4เมตรนะครับ ดินที่เราขุดได้นะครับ ขึ้นมาทำคันล้อมรอบพื้นที่ ตัวของคันล้อมรอบพื้นที่ตรงนี้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 5 เมตรนะครับเป็นถนนรอบพื้นที่เลยกว้าง 5 เมตร แล้วก็ความสูงของถนนตัวนี้อยู่ที่ 1.5 เมตร หรือว่าประมาณเมตร50 เพื่อที่จะให้รับกับแนวถนนหน้าที่ดินนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ลุ่มนะครับ ลูกค้าก็เลยต้องการยก คันให้มันสูงขึ้นมา เพื่อให้รับกับถนนที่ตัดผ่านหน้าที่ดินนะครับ ตรงกลางนะครับที่เป็นโคกเกาะกลางน้ำเนี่ยนะครับ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 8 เมตรความสูงตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณเมตร50นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ลูกค้าจะทำเป็นสะพานนะครับ ข้ามเข้าไปเพื่อทำเป็นศาลากลางน้ำนะครับ ก็ตอนนี้มีคนนิยมทำแบบนี้กันค่อนข้างเยอะมากนะครับ บางคนก็ทำเป็น พื้นที่ปลูกต้นไม้กลางน้ำ ปลูกมะพร้าว ปลูกต้นไม้ที่เป็น ต้นไม้มงคลพวกนี้นะครับ หรือบางคนก็ทำเป็นศาลากลางน้ำเอาไว้มานั่งเล่นมานั่งพักผ่อน เพราะว่าเวลาที่มีศาลากลางน้ำแบบนี้นะครับ มันจะได้ความเย็นจากไอน้ำขึ้นมา นะครับ ตัวของบริเวณโคกนะครับที่เราถมดินนะครับ ก็จะมีพื้นที่โคกประมาณ 2 งานนะครับ ตัวโคกขนาด 2 งานสูงประมาณ 1.50 เมตรเหมือนกัน ส่วนบริเวณด้านหน้านะครับ ติดกับถนนลาดยางนะครับ หน้าที่ดินเราก็จะถมทำเป็นโคกเหมือนกันนะครับ ลึกเข้ามาประมาณ 13-21 เมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นโคกสำหรับทำเป็นที่พักอาศัยนะครับ หรือจะทำเป็นพื้นที่ปลูกต้นไม้ หรือจะสร้างบ้านตรงนี้สามารถทำได้หมดเลยนะครับ แล้วก็จริงๆต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเราไม่ต้องไปเสียดายพื้นที่เลย เพราะว่าที่เราทำไปทั้งหมดนะครับ ก็คือเราเอาดินขึ้นมาถมเป็นคันล้อมรอบพื้นที่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพื้นที่ในการปลูกต้นไม้ของเรานะครับ ก็ยังคงค่อนข้างเยอะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ในการปลูกต้นไม้เยอะมากนะครับ สามารถปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็ปลูกบ้านทำที่จอดรถถนนกว้าง 5 เมตรเนี่ยก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับ บางพื้นที่เป็นพื้นที่แคบหรือมีขนาดเล็ก เขาก็จะทำกันประมาณ 3 เมตรนะครับ ถ้าถามผมว่าคันล้อมควรกว้างเท่าไหร่นะครับ ผมก็ต้องบอกว่าอย่างน้อยๆควรจะทำประมาณ 3 เมตรขึ้นไปนะครับ ถ้ามีพื้นที่เพียงพอนะครับ เพราะว่าถามว่าทำไมถึงต้องทำคันล้อมกว้าง 3 เมตรขึ้นไป 1 นะครับ 1 เลยก็คือพอเวลาที่เราทำคันล้อมใหญ่นะครับ ตัวของเครื่องจักรเราหรือรถแมคโครเราเนี่ยมันสามารถขึ้นไปเหยียบย่ำคันล้อมได้นะครับ มันก็จะทำให้คันล้อมเราเนี่ยแน่นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า คันล้อมเล็กนะครับ มันไม่สามารถขึ้นย่ำได้นะครับ ถ้าต่ำกว่า 3 เมตรเนี่ย มันจะย่ำข้างบนไม่ได้ มันจะย่ำได้แค่ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ต้องแต่งมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นความแน่นความอิ่มตัวของดินเนี่ยนะครับ คันล้อมกว้าง 3 เมตรขึ้นไปเนี่ยได้เปรียบกว่านะครับ ทีนี้อย่างแปลงนี้ลูกค้าทำกว้างประมาณ 5 เมตร ก็ถือว่าใหญ่เลยนะครับ สามารถปลูกต้นไม้ซ้ายขวาให้เป็นอุโมงค์ต้นไม้ได้เลยนะครับ ส่วนบริเวณชานพักนะครับ ล้อมรอบตัวของตัวคันล้อมเนี่ยนะครับ ก็มีขนาดกว้างประมาณ 1.50 เมตรนะครับ ตัวชานพักตรงนี้ก็สามารถปลูกต้นไม้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกมะพร้าวนะครับ กล้วยนะครับ มะละกอ หรือบางคนก็จะปลูกเป็นพวกพืชผักสวนครัว ตะไคร้ พริก อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถปลูกได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ลูกค้าพอทำเสร็จเนี่ย ลูกค้าเขาก็เอาน้ำเข้าเลยนะครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าพอเวลาทำเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะแนะนำถ้ามีน้ำนะครับ ก็แนะนำอยากให้เอาน้ำเข้าเลย เพื่อที่จะให้ตัวของน้ำนะครับ ไปดันขอบบ่อไว้นะครับ กันดินพังดินสไลด์นะครับ เหตุผลก็คือมันเป็นดินเหนียวนะครับ ถ้าเราปล่อยให้มันแห้งไปนานๆนะครับ มันจะแตกระแหงคล้ายๆสะเก็ดแผลนะครับ พอแห้งมากๆเนี่ยมันจะร่อนนะครับ มันจะร่อนแล้วก็มีโอกาสพังสไลด์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีน้ำเข้าไปเนี่ยนะครับ ตัวของน้ำเนี่ยก็จะไปดัน ขอบบ่อนะครับ มันก็จะลดการพังทลายของตัวบ่อได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่พอดีเลยนะครับ เพราะว่าช่วงที่ทำเนี่ยมันก็เป็นช่วงนี้นะครับ มันก็เป็นช่วงที่เป็นฤดูฝนนะครับ ก็มีแหล่งน้ำผ่านหน้าที่ดินทำให้พอเวลาเราขุดเสร็จเรียบร้อยก็สามารถเติมน้ำเข้ามาในบ่อแบบแปลงนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจต้องการขุดทำโคกหนองนาทำสวนเกษตรแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโคร สามารถเข้าไปดูผลงานของเราได้ที่เพจ Facebook โชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ในนั้นเราจะลงหน้างานแปลงต่างๆ ที่เราได้เข้าไปทำไว้ ก็ตอนนี้นะครับเรามีหน้างานอยู่หลายจังหวัด มีอุดร มีบุรีรัมย์ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีจังหวัดอยุธยานะครับ แล้วก็มีปราจีนบุรีนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็สิงห์บุรี สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีแบบอยู่แล้วนะครับ อยากจะเข้ามาสอบถามหรือเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับ ได้ที่บริษัทของเรานะครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สามารถ search Google Map ได้เลยนะครับ พิมพ์ว่าบริษัทโชคเหลืองวิไลนะครับ ก็ เข้ามานะครับ เข้ามาคุยเรื่องของการขุดบ่อนะครับ ปรึกษาต่างๆนะครับ ได้เลยนะครับ ที่บริษัทของเราก็โทรเข้ามานัดได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโคร พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as Surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be.